อีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่เขาจะจัดงานวันเด็กแห่งชาติเหมือนกันแล้วก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
FC ของแฟนรายการของเรานะคะจากเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์โดยทางโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์เองเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะมีการจัดแข่งขันทักษะวิชาการนะคะ
ใช่ อืม
ชิงถ้วยรางวัลของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะแล้วก็มีการส่งมอบความสุขให้กับน้องๆหนูๆนะคะเนื่องในวันเด็กแห่งชาติด้วยนั่นเองนะคะโดยในงานเนี่ยน้องๆจะได้พบกิจกรรมมากมายสนุกสนานแล้วก็ของขวัญรางวัลเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการแพทวันเด็ก Top of เลิศคณิตนะคะชิงถ้วยรางวัลจากคุณพิรพันธ์สารีรัตน์วิภาค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็จะมีการแข่งขันประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์องค์อัครศิลปินในหลวงรัชกาลที่ 9 และก็ได้รับเกียรติจากคุณรังร็อกเคสตราเป็นนักร้องชื่อดังต้นฉบับร็อกรักชาติมารวมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินครั้งนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการแสดงแล้วก็กิจกรรมลุ้นรับรางวัลของรางวัลต่างๆอีกมากมายโดยในช่วงเช้าค่ะตั้งแต่เวลา
อืม
9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันทักษะด้านวิชาการส่วนในช่วงบ่ายค่ะเลิศคณิตตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาค่ะเลิศคณิตเขาจะมีกิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแลกของขวัญและก็มอบรางวัลต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ
นี่นะคะอย่างที่เห็นมาบนหน้าจอเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปณิธานความดีที่ทางเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์เขาปฏิบัติกันมาโดยตลอดนะคะสารแสดงความจงรักภักดีต่อพระบรมวงศานุวงศ์นะคะแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่
อืม ใช่ ค่ะ
9 นะคะซึ่งกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติเนี่ยช่วงเช้าอย่างที่บอกตั้งแต่
อืม ค่ะ
9 โมงจนถึง 11 โมงเนี่ยจะเป็นการแข่งขันทักษะวิชาการเห็นว่าจะมีการแข่งขันใน2รายวิชาหลักๆจะมีวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ ค่ะ นี่ ว้า
นี่พอเขาเป็นเลิศเรื่องคณิตอยู่แล้วก็ต้องมาแข่งขันกันนะคะแล้วก็มีกิจกรรมขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะคะซึ่ง
ถูกต้อง ค่ะ อืม
ก็จะร้องเพลงกันในเขาเรียกว่าหัวข้อองค์อัครศิลปินในหลวงรัชกาลที่
อืม
9 แล้วก็จะมีน้องๆหนูๆเนี่ยมาเข้าร่วมประกวดแล้วก็จะมีคุณรังรอเคสตราเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีปณิธานความดีรักชาติด้วยเหมือนกันเป็นจุดยืนเดียวกันเนี่ยมา
ค่ะ อืม อืม
รวมตัดสินแล้วก็เป็นคณะกรรมการในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่น้องๆจะได้บอกคือได้รับคำแนะนำนะคะแล้วก็จะได้รับถ้วยรางวัล
อืม ค่ะ
เป็นการการันตีไปด้วยหลังจากนั้นช่วงบ่าย 15 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นกิจกรรมแลกของขวัญแล้วก็มอบรางวัลรวมถึงกิจกรรมเกมสนุกสนานให้กับน้องๆได้รวมกันนั่นเองนะคะ
อื ม ค่ะ นี่เลยจะกำหนดการแล้วนานุกจังตั้งแต่เช้ายันเย็นกันเลยทีเดียวนะคะน้องๆได้สนุกสนานแล้วก็ได้รับของรางวัลนะคะก็ขอให้น้องๆนะคะแสดงความสามารถนะคะให้จุใจไปเลยนี
ใช่ไหม ใช่ เนี่ยหลายๆคอมเมนต์นะคะในแฟนเพจ
่
NBT songkhla ครูไส้บัวบอกว่าเจอกันที่เลิศคณิตนะคะ
ค่ะ
นี่ครูจิรดาก็บอกว่าเจอกันที่เลิศคณิตค่ะ
ค่ะ
ครูสุดารัตน์บอกว่าวันเสาร์ที่13อย่าลืมเลิศคณิตนะคะ
อื ม
นี่คุณครูก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้วนะเพราะนั้นน้องหนวงนู่นูก็ไม่ควรพลาดด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ไม่ต้องเดาเลยค่ะเลิศคณิตเขาจัดใหญ่จัดเต็มอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็น FC รายการของเราที่น่ารักแล้วก็ติดตามรายการมาโดยตลอดนะคะ
<laughs> ค่ะ